สวัสดีค่ะนะคะ เจอกับตัวอนะคะ อรพันธ์ศรีกุลครนะคะ และก็นะคะเป็นเจ้าของเพจนะคะ ตัวอปั้นหุ่นนะคะ ตัวอ by โบเตอร์พีนะคะอ่า เช้านี้กาแฟอหมดแล้วจ้าเพื่อนๆจ๋านะคะ เช้านี้กาแฟหมดแล้วค่ะมา เปิดกาแฟกล่องใหม่กัน เปิดกาแฟกล่องใหม่กัน นะชวนเพื่อนๆทานกาแฟตอนเช้านะคะ อืมเดี๋ยวมาชวนเพื่อนๆทานกาแฟตอนเช้ากัน นะคะ เปิดกล่องใหม่เลยนะคะ คืออ่าใครที่เห็นนะผลิตภัณฑ์ S Plus Coffee นะคะ ที่จะเป็นที่จะเป็น body ใหม่ก็คือกล่องใหม่นะคะ ออกมานะไม่ต้องตกใจกันนะคะ เพราะว่าบริษัทนะนะคะกำลังทำการเปลี่ยนรูปแบบผลิตภัณฑ์นะคะ เออ นะคะ เดี๋ยววันนี้มา เช้าเช้านะคะ เช้าเช้าออชอบทานกาแฟเพราะอะไรนะคะ ใน S Plus Coffee ของเรานะคะ จะมีจะมีอะไรนะคะ มี L-Carnitine นะคะ แล้วก็มี น้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็แคลน้อยค่ะนะคะหนึ่งซองนะคะหนึ่งซองมีอยู่แค่ สี่สิบห้า แคลเองนะคะ ทานแล้วไม่อ้วนแน่นอนจ้านะคะ และที่สำคัญนะคะ S Plus Coffee ของเรานะคะ ช่วยในเรื่องของการเร่ง burn เร่งเผาผลาญคุมหิวค่ะนะคะ ที่ออเลือกทานตอนเช้าเพราะว่าเวลาออทาน coffee ตอนเช้าแล้วอะถ้าวันไหนแบบ รู้สึกว่าตื่นเช้ามาแล้วยังไม่ได้เข้าห้องน้ำนะคะ ยังยังไม่ได้ดียังไม่ได้ดีท็อกลำไส้อะนะคะ ถ้าออทาน coffee เข้าไปนะนะคะ ไม่เกินสิบนาที นะคะ ไม่เกินสิบนาทีนะคะ คือแบบปืดปัดปืดปัดเลย นะคะออก็เลือกเป็นก็เลยเลือกเป็นทาน coffee ตอนเช้า จากคนที่ทานกาแฟไม่ได้นะคะ แต่ก่อนออก็ทานกาแฟไม่ได้นะนะคะ แต่ว่าอยากจะอยากจะดีท็อกลำไส้ อยากจะคุมหิว อยากจะคุม อยากจะคุมน้ำหนักตัวเองอ่ะ เพราะแต่ก่อนอ้วนมากนะคะ แต่ก่อนอ้วนมากหน้านี่กลมแบะเลยนะคะ ก็เลยหาผลิตภัณฑ์หรือหาตัวช่วยนะคะ ออก็เลยมาเจอกาแฟตัวนี้ นะคะ มาเจอกาแฟ S Plus Coffee ซองม่วงนะคะ เริ่มแรกก็ เอ่อด้วยความที่เราไม่เคยทานกาแฟ เราทานกาแฟไม่ได้นะ เพราะว่าก่อนอันนี้เคยทาน Black Coffee อะไรที่เขาบอกว่าถ้าทานเป็น Black Coffee หรือ หรืออ่า อะไรอะ น้ำอ่า Black Coffee มะนาว Black Coffee ฟรีน้ำผึ้งนะคะ จะช่วยในเรื่องของการคุมหิวระหว่างวันได้ดีนะ แต่คือคาเฟอีนมันเยอะนะคะ เพราะในกาแฟเขาจะมีคาเฟอีนใช่ไหม แต่ถ้าออทานเป็นกาแฟตามท้องตลาดทั่วไป คือคาเฟอีนค่าของคาเฟอีนมันสูงเกินไป มันก็เลยทำให้ออนใจสั่นนะคะ ใจสั่นเบลอนะคะ แต่พอมาเจอ S Plus Coffee คืออ่า อะไรอะ <laughs> ก็คือแบบ จะบอกยังไงดีอะก็คือแบบอ่า คาเฟอีนน้อยอ่ะนะคะ คาเฟอีนในหนึ่งซองนะคะ แค่ สามเปอร์เซ็นต์ เองนะ เริ่มแรกออเริ่มยังไงนะคะ ออเริ่มโดยการแบ่งทานครึ่งซองก่อนนะคะ ออทาน ออเลือกทาน เริ่มแรกออเลือกที่จะทานแบบแบ่งครึ่งซองนะคะ เพราะกลัวระเบอเหมือนยี่ห้ออื่นๆนะคะ ก็เลือกทานครึ่งซองแล้วก็ใส่น้ำเยอะๆ เออ นะคะ ใส่น้ำเยอะๆนะคะ อ่า แล้วผลที่ได้ก็คือ เฮ้ย มัน มันไม่เบลออะนะคะ มันไม่เบลอนะคะ เมื่อวานก็ระหว่างไลฟ์สดก็เกือบเข้าห้องน้ำไม่ทัน <laughs> นะคะ เมื่อวานก็ไลฟ์สดนะคะ เมื่อวานก็ไลฟ์สดช่วงเช้า ช่วงเช้าจะเป็นไลฟ์สดทานกาแฟเนาะนะคะ แล้วก็เมื่อวานก็เกือบ ก็เกือบเข้าห้องน้ำไม่ทันเหมือนกันนะคะ เกือบลงเวทีไม่ทันนะคะ เนี่ยนะคะ ทุกๆเช้าเราจะเลือกเป็น เอส พลัส Coffee อ่ะ ไปชงกันเลยดีกว่านะคะ ชงกันเลยดีกว่านะ หนึ่งซองนะคะ หนึ่งซองเท่ากับ สี่สิบห้า แคล คือวันหนึ่งสามารถทานได้ สองถึงสาม ซองเลยนะคะ เออ สำหรับใครที่เป็นคอกาแฟนะ แล้วออยอยากจะบอกนะคะว่า ว่า ว่ามันแบบ มันหอมละมุนมากอะนะคะ มันหอมละมุนมากนะคะ กลิ่นหอมละมุนแบบ แบบมันจะไม่แบบ มันจะไม่หอมแบบปลี๊ดอะ มันจะไม่หอม หอมแหลม เหมือนกาแฟท้องตลาดทั่วไปนะคะ เพราะว่าของเรานะใช้กาแฟเกรดพรีเมียมนะคะ เป็นกา เป็นกาแฟเกรดพรีเมียมนะจ๊ะนะคะ เนี่ยทุกๆเช้าเราจะชงอย่างนี้ จ้า จ้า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 นะคะ โอ้ยหอม แล้วนะคะ ออจะชงคู่กับอะไรนะคะ ออจะตอนเช้านะ ออจะชงคู่กับคอลลาเจนค่ะ อ่ะ คอลลาเจนของเราสามารถชงใส่น้ำอุ่นหรือน้ำร้อนหรือน้ำเย็นหรือน้ำอะไรก็ได้นะคะ ตอนเช้าจะชงแบบนี้ <laughs> เออ นะคะ ตอนเช้านะคะ ตัวนี้เป็นคอลลาเจน คอลลาเจนเพียวแล้วบวกด้วยธัญพืชด้วยนะคะ เราได้คือในตอนเช้าคือออได้แล้วเนี่ยนะ สารอาหารรอบเช้าได้นะคะ แต่ก่อนจะมีปัญหาในเรื่องของลำไส้นะคะ ก็เลยเลือกที่จะทานอะไรในตอนเช้า ขอให้เป็นธัญพืชนะ ในตอนเช้ามื้อเช้าเลยเนี่ย เอาไว้ชงคอลลาเจนลงไปเลยใน coffee เป็นคนที่ชอบทานอาหารเสริมตอนเช้าให้จบ พอระหว่างวันมันจะใช้ใช้งานได้โอเค เพราะว่าระหว่างวันเขาจะดึงไปใช้งานได้นะคะ เราจะชอบทานอาหารเสริมแล้วก็อะไรทุกอย่างให้จบในตอนเช้านะคะ อ่ะ ก็จะชงคอลลาเจนนะคะ คอลลาเจนของเรานะ แล้วก็บวก coffee จ้า นะคะ ตอนเช้าจะทานแบบนี้ค่ะ นะคะ ชึบ คือมันจะได้กลิ่นหอมของข้าวนะคะ เพราะว่าตัวเอนไซม์นะคะ ตัวเอนไซม์ของเรานะคะ สกัดจาก สกัดจากธัญพืชนะ มันจะกลิ่นหอมคล้ายๆข้าว แล้วคราวนี้มา มา มากลิ่นละมุนกับ coffee อีกอะ คือแบบ เช้าๆแบบนี้นะ คือแบบมัน โอ้ย คุณขา มันเลิศ มันเลิศนะคะ มันเลิศมาก โอเค เช้านี้ไปแล้ว เดี๋ยวจะไปทาน coffee นะคะ เดี๋ยวจะไปทาน coffee นะคะ หอมค่ะ ใครอยากทาน ใครอยากทานเหมือนออนะคะ inbox ได้เลยนะคะ แม่ค้ามีตัวตนนะคะ ส่งของจริงค่ะนะคะ inbox ได้ได้ได้ทางเพจแล้วค่ะนะคะ แล้วก็ใน Facebook ตัวออรพันธ์ศรีกุลครได้เลยนะคะ แม่ค้ามีตัวตนจริงส่งของจริงจ้า ไปดูในคอมเมนต์ได้เลยค่ะนะคะ โอเคสำหรับไลฟ์นี้ไปแล้วค่ะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ไปแล้วนะคะ ขอตัวไปก่อนนะนะคะ สวัสดีค่ะ